สวัสดีครับวันนี้ช่างเบลได้มีโอกาสมาทำนิสสันมาร์คนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม อันนี้อาการคือมีลูกกุญแจอยู่นะครับ แต่สตาร์ทรถไม่ติดใช้ไม่ได้เลยอ่ะช่างเบลบริการถึงที่นะครับนี่ครับรถช่างเบล เรามาบริการถึงที่ครับดูครับ หลังจากที่โปรแกรมเสร็จนะครับผมอ่าช่างเบลจัดการซ่อมให้เรียบร้อย ครับผมล็อกนะครับผม เปิดอ่าทีแรกใช้ไม่ได้ครับดูครับกดปุ่มสตาร์ท เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่าติดเรียบร้อยครับผม ครับผม อ่านะครับ หลังจากที่ช่างเบลซ่อมให้เรียบร้อยนะครับอ่าใช้งานได้เรียบร้อยนะครับผม กับนิสสันมาร์ค มีลูกกุญแจแต่สตาร์ทไม่ติดอ่าดูครับผม ดับนะครับ อ่าเรียบร้อย อ่าตาโชว์อีกทีนะครับผมกดปุ่มเหยียบเบรก อ่าติดเรียบร้อยนะครับผม อ่า ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจหรือมีอาการแบบนี้ก็ติดต่อช่างเบลได้นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ แปด สี่ เจ็ด สาม เก้า ช่างเบลยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ